ก็เข้าสู่ระบบแอดมิน รหัสผ่าน หนึ่งสองสาม ก็เข้ามา อันนี้แอดมินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาที่ข้อมูลพนักงาน อ่า ข้อมูลพนักงาน หน้าข้อมูลพนักงานเราก็สามารถเพิ่มพนักงานใหม่ได้ ผู้ดูแลระบบไม่สามารถลบได้ โอเคไหม ไม่สามารถลบได้ ถ้าลบ ถ้าลบผู้ดูแลระบบได้ แล้วใครจะมาดูแลดูแลระบบ ถูกไหม นี่เห็นไหมพนักงานก็กดลบได้ กดถังขยะก็กดลบไปเลย มันก็จะหายไป ก็จะมีดูได้เห็นไหม ดูได้ ดูได้ แล้วก็กด edit ได้ เห็นไหมรูปดินสอสีเหลืองเนี่ยก็คือ edit คราวนี้เรามาเพิ่มพนักงานใหม่กัน อ่า ทำเป็นขั้นตอนนะครับ ชื่อพนักงาน ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งหก แล้วกันนะครับ ชื่อพนักงานชื่อคนไทย จริงนะ ชื่อภาษาอังกฤษ อ่า เขียนไปคนไทยจริงนะ เข้าไปนะครับ ฝ่ายนะครับ แล้วแต่ ที่แล้วแต่เราจะกรอกนะ ฝ่ายอะไร แผนกอะไร ตำแหน่งอะไรนะครับ ก็กรอกลงไป ชื่อผู้ใช้งาน อาจจะเป็นชื่อเดียวกับรหัสพนักงานเลยก็ได้ รหัสผ่านก็ หนึ่งสองสามสี่ อ่าแล้วกัน บทบาทการใช้งานนะครับ เป็นผู้ดูแลระบบ หรือว่าเป็นผู้ใช้งาน ก็พูดง่ายสามารถเพิ่มแอดมินได้นะครับ อันนี้เป็นผู้ใช้งาน ก็คือเป็นพนักงานนั่นแหละ ก็กดบันทึก เพิ่มข้อมูลสำเร็จ เห็นไหมครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาหลักสูตรอบรมถูกไหมครับ เราก็ต้องสร้างข้อมูลหลักสูตรขึ้นมาก่อน ข้อมูลหลักสูตรก็เหมือนกันนะครับ ก็ดูแก้ไขแล้วก็ลบทิ้งได้ ตอนนี้เรามาเพิ่มหลักสูตรนะครับ เพิ่มหลักสูตร เราเพิ่มหลักสูตรนะครับ ก็พิมพ์หน้าหลักสูตรลงไปครับ ชื่อหลักสูตร นี่ครับ เราก็พิมพ์ชื่อหลักสูตรไป รายละเอียดหลักสูตรเราก็ใส่ลงไปครับ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่า ชื่อสถานที่นะครับ อ่า ไปอบรมที่ไหนนะครับ วันที่ครับ วันที่เราเป็นแบบกรอกนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม อย่างเงี้ย หรือถ้าเป็นวันเดียวแล้วก็ใส่วันที่ ยี่สิบ ลงไป แต่ถ้าเป็นหลายวันก็ใส่อย่างนี้ลงไป ก็เป็นแบบแมนนวล เวลาก็เป็นแบบแมนนวลนะครับ เวลามันอาจจะไม่แน่นอนนะเป็นแมนนวลลงไป ชื่อวิทยากรชื่ออะไรก็กรอกลงไปครับ สถานะนะครับ เป็นแบบรออบรมหรือว่าอบรมเสร็จแล้ว ส่วนใหญ่ก็เป็นอบรมเสร็จแล้วครับ อ่าเขาเลิกอบรมเสร็จแล้ว กดบันทึก เห็นไหมครับ ก็จะได้ หลักสูตรมา เห็นไหมครับ คราวนี้ก็ ผู้เข้ารับการอบรม อันนี้เป็นของแอดมินนะ แอดมินเป็นคนทำ ก็เพิ่มนะครับ เพิ่มว่าพนักงานรหัสนี้นะครับ ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งหก คนไทยจริงนะ ได้อบรม ความปลอดภัยชิ้นส่วนเป็นเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็อัปโหลดไฟล์ครับ ก็เป็นอาจจะเป็นใบ cert หรือเป็นอะไรก็ได้นะครับ อัปโหลดเข้าไป นี่อัปโหลดเรียบร้อยนะครับ กดบันทึก ทีนี้เราก็วิวดูครับ มาที่ข้อมูลพนักงานก็ได้ ลองวิวดู เห็นไหมครับ ก็จะมีชื่ออบรมนะครับ หลักสูตรการอบรม อบรมเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาเข้า user ของพนักงานบ้างนะครับ ก็ ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งหก ถูกไหมครับ แล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ ที่เราสร้างไว้ ก็ล็อกอินเข้ามานะครับ นี่ครับ ก็จะเห็น user ของตัวเองถูกไหมครับ ชื่ออะไร รหัสอะไร ฝ่ายอะไร แผนกอะไร ตำแหน่งอะไร ที่แอดมินเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็สามารถแก้ไขได้ แต่ไม่สามารถแก้ไขเลเวลได้นะ เลเวลไม่สามารถแก้ไขได้ แอดมินต้องเป็นคนแก้ไขได้อย่างเดียว ก็ดูได้ มาดู แล้วก็สามารถ เพิ่มการอบรมเองได้ เห็นไหม เพิ่มของตัวเองเท่านั้น เห็นไหมก็จะเห็นของตัวเองเท่านั้น user ใครก็จะเห็นของ user เอ่อ user ตัวเองเท่านั้น นะครับ เรามาเพิ่ม สมมติว่า ไปอบรมเรื่องนี้มา user สามารถเพิ่มเกินอบรมเองได้ แต่หลักสูตรเนี่ยต้องไปเพิ่มจากแอดมิน เข้าใจนะ แอดมินต้องเป็นคนเพิ่มหลักสูตร ผู้ใช้งานไม่สามารถเพิ่มหลักสูตรเองได้ ถ้าผู้ใช้งานสามารถเพิ่มหลักสูตรเองได้ก็วุ่นวายครับ วุ่นวายน่าดู เสร็จแล้วก็ browse ไฟล์ เลือกไฟล์ สมมติว่าเลือกไฟล์ละกดบันทึก เห็นไหมก็อบรมไปสองอย่างแล้ว คราวนี้ไปที่โปรไฟล์ของตัวเองแล้วเปิดดู เห็นไหมก็จะมีอบรมอันที่หนึ่งเห็นไหมจบ มีอบรมอันที่สองขึ้นมาเห็นไหม ก็ จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์ การเก็บ การฝึกอบรมของพนักงานนะครับ แอดมินก็สามารถ add ได้ User ก็สามารถ add ของของตัวเองได้นะครับ แบบสมบูรณ์แบบ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ